โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับตัว T20 นะครับ วันนี้จะสอนวิธีการคาลิเบรตเข็มทิศนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าจอหลักที่พร้อมบินนะครับ เข้าที่รูปเฟือง นะครับ ที่รูปเฟืองมันจะมีสัญลักษณ์โดรนอยู่แล้วสีเขียวนะครับ ให้เราเลื่อนมา ที่คำว่าตั้งค่าขั้นสูง นะครับเราจะเห็นว่า IMU and Compass Calibrate นะครับ Calibration นะครับ ให้เรากดที่บรรทัดที่2หน้ามันจะมีอันบนเป็นการ calibrate IMU นะครับ ค่ามันไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรหรอกครับ ส่วนอันล่างคือการ calibrate เข็มทิศนะครับ เราจะทำต่อเมื่อมันขึ้นฟ้องนะครับ กดที่ calibrate เข็มทิศ มันจะบอกว่าให้เราทำการหมุนโดรนนะครับหนึ่งรอบนะฮะเนี่ยฮะมันจะบอกให้เราทำการหมุนโดรนลองครับหมุนครับ วิธีการหมุนก็ จับ โดรนขึ้นยกนะครับ หมุนหมุนแล้วเรามาดูหน้าจอกัน
หมุนไปเรื่อยนะครับ
นะครับ หมุนไปเรื่อยเราจะเห็นกล้องด้านหลังนะ จะมีการหมุนอยู่ นะครับ หมุนไปเรื่อย โอเค อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับพอมันจะหายไป
เรียบร้อยมันจะหายไป
คือมันเด้งออกไปก็คือหายไปนะครับ โอเคนะครับ
แค่นั้นเองเนาะ
ใช่สำหรับคนที่ต้องการ
ครับ
T20 นะครับ ก็ให้ติดต่อมาได้ที่
นี่ครับ นี่เลยครับ Kungmagic Hobby ครับ
stop นะครับ
ครับ
กดหยุดกด pause นะครับ แล้วก็โทรได้เลยนะครับไลน์ได้ด้วยนะครับ